องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
ขอเจริญพรเจริญธรรมกับทุกท่านอาตมาภาพพระครูสุธีวุฒิคุณเจ้าวาดวัดโพธิคุณอำเภอแม่สอดจังหวัดตากวันนี้ก็จะได้นำหลักคิดหลักธรรมที่สำคัญในพระพุทธศาสนาอีกหลักหนึ่งซึ่งตัวอาตมาเองนั้นเป็นลูกศิษย์ของวัดโพธิคุณก็คือเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพระมหาวิบูลย์พุทธญาโณซึ่งท่านมีหัวข้อธรรมที่สำคัญเป็นธรรมที่ท่านมักจะนำมาพูดให้ลูกศิษย์ฟังอยู่สม่ำเสมอ เป็นการเตือนให้ลูกศิษย์ลูกหานั้นได้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท โดยที่ท่านจะใช้คติธรรมที่ว่า โลกไม่ช้ำธรรมไม่โผล่ บัณฑิตชนนั้นไม่พึงตกไปอยู่ในกระแสของโลกธรรมเมื่อได้ลาภได้ยศมีสุขได้รับการสรรเสริญก็ไม่ควรที่จะหลงละเลง เมื่อประสบกับการเสื่อมลาภเสื่อมยศประสบทุกข์หรือถูกนินทาแล้วเนี่ย จิตต้องไม่หวั่นไหวท่านเปรียบเหมือนนั่นคือพุทธบุตร คือบุตรของผู้รู้ หลักธรรมข้อนี้ จริงๆแล้วเป็นหลักธรรมที่สำคัญในพระพุทธศาสนา ซึ่งหลวงพ่อพระมหาบุญท่านให้ความสำคัญ และนำมาสอนเพราะว่า เป็นธรรมะที่ คนที่ฟังเนี่ยจะเข้าใจได้ง่ายเพราะมันอยู่กับชีวิตของมนุษย์ นะอยู่กับความเป็นอยู่ของมนุษย์แล้วมันเกี่ยวเนื่องกับจิตใจของมนุษย์ ธรรมที่ว่านั้นก็คือโลกธรรมแปดประการโลกธรรมแปดประการคือธรรมที่มันครอบงำมนุษย์อยู่ ครอบงำตรงไหนก็คือครอบงำจิตใจมนุษย์นั้นตกอยู่ในกระแส ของโลกธรรมอยู่ตลอดเวลา โดยกระแสของโลกธรรมนี้เนี่ยทำให้มนุษย์ เป็นไปตามความปรารถนาของกระแสโลกธรรมเราต้องเข้าใจก่อนว่าธรรมะเป็นสิ่งที่จริงเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเปลี่ยนแปลงได้หมดยกเว้นสัจธรรมคือความจริงโลกธรรมแปดประการดังที่อาตมาได้กล่าวและยกธรรมที่หลวงพ่อท่านมักจะสอนลูกศิษย์อยู่เสมอก็คือการที่เราได้ลาภหรือได้สิ่งของได้ยศได้ความสุขได้รับคำสรรเสริญจิตใจของเราจะเกิดความยินดีเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ ทำให้มนุษย์นั้นเกิดความสุข นะภาษาพระเรียกว่าเป็นอารมณ์ที่น่าใคร่น่าปรารถนาเป็นอารมณ์ที่ทำให้เราเกิดความสุข พอเราได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินได้การเยินยอหรือได้สิ่งต่างๆมาเนี่ยเราจะเกิดความสุขแล้วหวงแหน ไม่อยากให้มันหายไปไหนล่ะหรืออยากให้มันอยู่กับเรานานๆไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลงหรือไปทางไหนก็แล้วแต่ แต่พอเราต้องมาพบกับความเสื่อมก็คือเสื่อมลาภเสื่อมยศ มีทุกข์ถูกนินทา จิตของเราจะดิ้นรนซัดสายไม่ปรารถนาให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับชีวิตตัวเอง แต่ทั้งสองสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กันแล้วก็ไม่มีใครแยกสองสิ่งนี้ออกจากกันได้ อาตมา มักจะพูดอยู่เสมอว่าหากมนุษย์นั้นมีทัศนคติต่อความจริงของธรรมชาติผิด ชีวิตของเรานั้นก็จะทุกข์ ผิดอย่างไรเพราะว่าอะไร อย่างที่บอกว่า ได้ลาภได้ยศสุขสรรเสริญ เราอยากได้ แล้วเราก็ได้มาแล้วก็สร้างความสุขให้เรา สิ่งพวกนี้ไม่มีใครอยากให้เปลี่ยนแปลงไปจากชีวิตของตัวเองอยากให้มันอยู่มั่นคงถาวรคือคือพูดง่ายๆ อยากให้เที่ยงแท้ และก็อยู่กับเราไม่ห่างหายไปไหน แต่ความจริงมันก็ไม่เป็นเช่นนั้น เพราะเรามองโลกแบบที่เราต้องการคืออยากให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการ แต่โลกของความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการในเมื่อเราได้มาวันหนึ่งมันก็ต้องเสียไป ในเมื่อเรามีสุขวันหนึ่งมันก็ต้องมีทุกข์ อาจจะไม่ครบหนึ่งวันด้วยซ้ำ บางทีในขณะเนี้ย ท่านทั้งหลายอาจจะมีความอิ่มเอมใจในความสุขอะไรต่างๆแต่หากได้รับโทรศัพท์แล้วเรื่องที่ได้รับฟัง เป็นเรื่องที่ไม่ดี ความทุกข์จะมาเยือนท่านทันที ที่อาตมาบอกว่าธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยเป็นธรรมคู่โลกและครอบงำจิตใจมนุษย์ ทำให้มนุษย์อยู่ในอำนาจของธรรมเหล่านี้เนี่ย สิ่งที่เราเป็นกันอยู่ก็คือเรามองโลกแบบขัดแย้งกับความจริง โลกธรรมเป็นสิ่งที่คู่กัน เมื่อที่ไหนมีสุข ที่นั่นจะต้องมีทุกข์ เมื่อเราได้มา วันหนึ่งก็ต้องเสียไปเมื่อมีคนสรรเสริญ ก็ต้องมีคนนินทา เพราะฉะนั้นได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีนินทามีสรรเสริญ จึงเปรียบเสมือนของคู่กันถ้าเปรียบง่ายๆก็คือเหรียญสองด้าน หน้ามือกับหลังมือ ความสมบูรณ์ของเหรียญอยู่ที่สองด้าน มีทั้งสองด้านมีหัวมีก้อย มีหน้ามือมีหลังมือความสมบูรณ์ของมืออยู่ตรงนั้นและความสมบูรณ์ของโลกก็คือสิ่งนี้ ท่านทั้งหลายหลวงพ่อพระมหาบูรณ์ท่านมักจะพูดกับลูกศิษย์อยู่เสมอว่า หากว่าเราเนี่ย จะเป็นผู้รู้หรือจะเป็นบัณฑิตได้ เราต้องไปตกไปอยู่ในกระแสของความสุข ที่มันได้มา เมื่อได้ลาภได้ยศสุขสรรเสริญ เมื่อได้มาแล้วเนี่ยสิ่งพวกนี้ มันคือสมมุติ สมมุติคืออะไรสิ่งที่มันอยู่กับเราชั่วคราว ไม่มีอะไรที่ในโลกนี้ไม่เกิดดับไม่เปลี่ยนแปลง แล้วเป็นไปตามที่เราปรารถนา เมื่อเราได้มาแล้วก็อย่าไปหลงละเลงอย่าไปตกในกระแสของความสุขจนขาดสติ เมื่อถึงคราวที่เราต้องประสบกับความเสื่อมลาภเสื่อมยศ ประสบทุกข์ถูกนินทา ก็อย่าไป จิตใจไปหวั่นไหวไปจมทุกข์ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเช่นเดียวกัน ท่านทั้งหลาย หลวงพ่อพระมหาวิบูลย์ท่านนำหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาเป็นหลักในการสอนศิษยานุศิษย์ถือว่าเป็นหลักธรรมที่เป็นหัวข้อที่ท่านพูดประจำหรือสม่ำเสมอ เพราะท่านมองว่าคนในโลกนี้ถ้าเข้าใจเรื่องนี้แล้วเนี่ย จะสามารถที่จะพัฒนาสติปัญญาตัวเองให้อยู่กับโลกนี้ได้ อย่างเข้าใจธรรมะ คือความเป็นธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งได้อย่างดี เพราะเราประสบเจอกับสิ่งพวกนี้จะบอกว่าบางคนเจอทุกวัน เจอสุขเจอทุกข์ทุกวันอย่างที่อาตมาบอก แล้วยิ่งปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆนั้นก้าวไกลการรับรู้ข่าวสารด้วยตาหูจมูก อาจจะรวดเร็วขึ้นโดยเฉพาะการรับรู้ด้วยสายตาการมองเห็นก็สามารถที่จะรับรู้ได้รวดเร็วการได้ยินทางหูก็รับรู้ได้รวดเร็ว สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่สามารถสร้างความสุขและความทุกข์ให้เราได้แทบทั้งสิ้น หากว่าเรามองโลกแบบขัดแย้งอย่างที่อาตมาบอกว่า มนุษย์นั้นยอมรับความเปลี่ยนแปลงเฉพาะความเปลี่ยนแปลงที่มันสร้างความสุขให้ตัวเองสมมุติว่าเราเป็นคนไม่มีฐานะ วันหนึ่งเราเกิดรวยขึ้นมาเราชอบ เรายอมรับมัน แต่วันหนึ่งเราเป็นคนมีฐานะอยู่ดีทรัพย์สินเราล่อยหลอลงไปจนถึงหมดไป เรายอมรับไหมเราไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นมนุษย์จะยอมรับความเปลี่ยนแปลงเฉพาะในส่วนที่สร้างสุขให้ตัวเอง แต่ความเปลี่ยนแปลงที่สร้างทุกข์ให้ตัวเองมนุษย์จะไม่ยอมรับ แต่ถามว่าในชีวิตมนุษย์เราหลีกเลี่ยงพวกนี้ได้หรือไม่ ไม่มีมนุษย์คนไหนนะที่หลีกเลี่ยงสิ่งพวกนี้ได้ อย่างที่หลวงพ่อพระมหาบุญท่านพูดนั่นก็คือเอายอดของธรรมในพระพุทธศาสนามาตักเตือนลูกศิษย์พุทธศาสนิกชนให้รู้ว่า หากว่าเราจะเป็นบุคคลที่เป็นผู้รู้หรือเป็นบัณฑิต หากว่าเราจะเป็นพุทธบุตรหากว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างคนเข้าใจโลก เราต้องเข้าใจว่าทั้งสี่คู่เนี่ยแปดอย่างเนี่ยที่เป็นของคู่กัน มีลาภเมื่อใดความเสื่อมมันก็จะมาในอนาคต มียศมีตำแหน่งมีฐานะ หน้าที่การงานเมื่อใด วันหนึ่งก็ต้องเสื่อม มีสุขเมื่อใดวันหนึ่งก็ต้องทุกข์มีนินทาเมื่อไหร่วันหนึ่งก็ได้รับการสรรเสริญ แต่มันแบ่งเป็นสองฝ่ายเรามักจะรับอยู่ในฝ่ายที่เราชอบใจ ภาษาพระท่านเรียกว่าอิทธารมณ์อารมณ์ที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ ส่วนฝ่ายที่ไม่ชอบใจก็คืออนิถารมณ์นั่นแหละอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจ แต่เราปฏิเสธทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้ เมื่อปฏิเสธไม่ได้เราก็ต้องอยู่กับมัน ท่านทั้งหลาย จึงมีคำพูดว่า เมื่อสิ่งใดเกิดขึ้นกับเราแล้วเนี่ยโดยเฉพาะความทุกข์ให้เรายอมรับ ยอมรับเพื่ออะไร เพื่ออยู่แล้วพิจารณามันให้เห็นถึงความจริงคือยอมรับเนี่ยแต่ไม่ยอมแพ้ เมื่อสิ่งใดที่เราทำเต็มที่แล้ว มันจะเกิดอุปสรรคปัญหาให้ปล่อยวาง อดทน แล้วก็ปล่อยวางคำว่าปล่อยวางเนี่ยถือว่าสำคัญมาก ปล่อยวางไม่ได้ปล่อยปละละเลยคือไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่ แต่เมื่อทำเต็มที่แล้ว แล้วสิ่งต่างๆอุปสรรคปัญหาก็ยังเกิดขึ้นอยู่ เมื่อเราเข้าใจในหลักธรรมนี้เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันไม่มีอะไรแน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดทั้งฝ่ายดีและไม่ดีทั้งฝ่ายที่เราชอบใจและไม่ชอบใจ ท่านทั้งหลายลองพิจารณาธรรมนี้ อาตมาได้ยกธรรมหัวข้อนี้มาก็เพื่อที่จะ ได้นำธรรมะที่ครูบาอาจารย์ท่านมองเห็นว่าเป็นธรรมที่อาจจะใช้กับชีวิตมนุษย์ได้ทุกสถานการณ์ให้เราพิจารณาโลกธรรมแปดประการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้เราเข้าใจโลกธรรมเราเข้าใจโลกความว่าโลกก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามผลอันเหมาะอันสมทั้งสิ้นไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุผลใดหากว่าเรารับการเปลี่ยนแปลงและพิจารณาสิ่งเหล่านี้ได้ สติปัญญาในการอยู่กับโลกนี้ ในการที่จะมีความสุขหรือพัฒนาความสุขของตัวเอง หรือมีความทุกข์น้อยลง เราก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างเข้าใจโลกนะท่านทั้งหลายเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก เราต้องอยู่กับคนอื่น เราต้องอยู่กับสิ่งแวดล้อม ซึ่งปัจจัยภายนอกเหล่านี้เราควบคุมเขาไม่ได้เลย มนุษย์พยายามควบคุมหลายๆอย่างแต่ก็ควบคุมได้แค่ชั่วคราวแต่สิ่งที่มนุษย์ควบคุมไม่ได้ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลามนุษย์ควบคุมไม่ได้ แต่สามารถชะลอได้ให้วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าอย่างไรเกิดแก่เจ็บตายก็ยังอยู่คู่เรา เราทำให้เราแก่ช้าลงได้ไหมอายุเป็นไปได้ที่มันจะต้องเป็นไปตามปกติแต่ร่างกายมนุษย์สามารถที่จะชะลอให้มันดูแก่น้อยลงแต่อายุก็เป็นไปตามปกติเพราะฉะนั้นในที่สุดชีวิตมนุษย์ก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วแก่เจ็บตายเป็นธรรมชาติหากว่าเราเข้าใจเรื่องนี้ดีแล้วการใช้ชีวิตของเรา เชื่อได้เลยว่าเราอยู่ในสถานการณ์ไหนเราก็จะอยู่ได้ มีความทุกข์เราก็จะอยู่แบบทุกข์น้อยแล้วก็เข้าใจในความทุกข์นั้น จนแทบว่าความทุกข์บางอย่างอาจจะทำอะไรเราไม่ได้ อาจจะทำให้เราเข้าใจโลกมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำ อาตมามักจะมีคำพูดกับลูกศิษย์ลูกหาอยู่เสมอว่า ความสุขเนี่ยมันทำให้เราฉลาดน้อยลงพูดกันง่ายๆแต่ความทุกข์ถ้าเราเข้าใจมันเราจะฉลาดมากขึ้นเพราะความสุขมันทำให้เราประมาทและหลงอยู่กับมัน ส่วนความทุกข์มันทำให้เราฉุกคิดว่า เหตุใดเราจึงทุกข์เราเริ่มพยายามที่ขนขวาย ในการแก้ปัญหาในความทุกข์นั้นๆในวันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้สาระในเรื่องของธรรมะ สิ่งต่างๆที่จะได้พิจารณาในการดำเนินชีวิตต่อไป ในวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ก็ขออนุโมทนาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ บุญบารมีธรรมของหลวงพ่อพระมหาบุญพุทธญาโณ บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้เพียรทำ จงมาเป็นตบะเตชะพลวปัจจัยหนุนเนื่องนำให้ทุกท่าน เจริญด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล ในสิ่งอันพึงปรารถนาจงทุกประการเทอญ
องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม